สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ คลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้านะครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปเช้าวันเสาร์ที่ 29 นะครับ 7 นาฬิกากับอีก 18 นาทีนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับคลิปนี้จะพามาชมในส่วนของหน้าลายนะครับสำหรับท่านไหนที่ยัง ขาดเดือนตัวไหนนะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับคลิปนี้เป็นคลิป แอมหน้า mix นะครับหรือว่าแอมหน้าลายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล หาเสียงเลือกตั้งนะครับสำหรับท่านไหนที่ขาดเหลือตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้มือสองนะครับ sub bass เสียงกลาง horn นะครับแอมนะครับผมแวะเข้ามาเลือกชมได้ที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ power amp Tekna นะครับตัวนี้ TD 124นะครับ Tekna ตัวเล็กๆนะครับท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับราคาถูกๆราคาเบาๆนะครับสำหรับแอม Tekna ตัวนี้นะครับ ในส่วนของด้านล่างจะเป็น NPE นะครับ MFC 600นะครับตัวนี้ 4,500 บาทนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหานะครับเอาไว้ขับ horn หรือว่าขับเสียงตามสายหาเสียงนี้นะครับผมตอบโจทย์นะครับ4ช่องไมค์นะครับ4ช่องไมค์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมใช้งานปกติทุกช่องนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว LDA 550 นะครับ NPE ตัวนี้มี ช่องลายให้ถึง2 4นะครับผมช่องไมค์4ช่องนะครับผมแล้วก็เป็นช่องออกนะครับตัวนี้ออก ช่อง CD เสียบโทรศัพท์เปิดเพลงนะครับมีให้มาถึง2ช่องนะครับแล้วก็จะเป็นช่อง ต่อ เอฟเฟกนะครับมี return ให้นะครับ send return นะครับ ตัวนี้นะครับผม ปุ่ม main ปรับ แหลมกลางเบสนะครับ high mid low นะครับ ตัวนี้ปรับเสียง horn ได้ด้วยนะครับ เสียง delay นะครับตัวนี้มีลายให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ LDA 550 นะครับใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับไม่ว่าเป็นโรเยนนะครับ โรเยนนะครับผมตัวนี้ ก็ใช้งานปกติเหมือนกันนะครับ LDM 1000 นะครับ 7,500 บาทนะครับตัวนี้สภาพสวยๆใช้งานปกติไม่มีจีไม่มีฮัมนะครับเสียงชัดเจนนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาแอมหน้าลายนะครับเอาไว้ใช้งานก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ 7,500 บาทนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับสภาพสวยๆเดิมๆทุกตัวนะครับสำหรับตัวNPE LDM 1000 แล้วก็ LDM LDA นะครับตัวนี้จะเป็น LDA นะครับ LDA 550 นะครับตัวนี้ก็ใช้งานปกติเหมือนกันนะครับ 6,500 บาทนะครับ LDA นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตัว LDM 1000 นะครับ 7,500 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันเผื่อสายแห่สายเสียงตามสายนะครับ ตามหมู่บ้านนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ Royal นะครับ Royal L 2004นะครับ 8,500 บาทนะครับมีอยู่1แท่นนะครับใครที่ยังมองหาแอมป์ขับเสียงกลางใสๆนะครับหรือว่าขับ sub bass ลง4โอห์มได้นะครับสำหรับตัวนี้18นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็ลง4โอห์มได้เหมือนกันนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับแล้วก็จะเป็น C 5000H นะครับตัวนี้ 14,500 บาทนะครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับเมื่อวานผมได้รีวิวไปแล้วนะครับเผื่อท่านไหนที่ไม่ได้ดูนะครับแวะเข้ามา ดูได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับเบอร์โทรก็ด้านหน้าเลยนะครับ 095-224-6497 นะครับและก็ 087-421-7464 นะครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ mix นะครับ mix ก็มีหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Sound Base นะครับ Sound Base ก็ยังอยู่นะครับ MGP 6 นะครับเป็น mix เล็กๆนะครับน้ำเสียงเอฟเฟกต์หวานๆนะครับตัวนี้มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะครับ6ช่องไมค์นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับไม่ว่าเป็น Soundcraft นะครับ Soundcraft ตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนกันนะครับ FXX นะครับผม12นะครับผมตัวนี้นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่สนใจครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของชุดเครื่องปรุงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟไมโครเทคนะครับเป็นตัว SU 802นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,850 บาทนะครับ 1,850 บาทครับ DBX นะครับตัวนี้จะมี delay ทั้ง Microtech แล้วก็ ตัวหน้าขาวนะครับ DBX ก็มี delay เหมือนกันครับ 1,350 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักนะครับลิ้นชัก 1,250 บาทนะครับสำหรับตัวลิ้นชักของ Compact นะครับเหลืออยู่1ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น EQ นะครับ EQ สไลด์2ชั้นนะครับของใหม่นะครับตัวนี้ ของใหม่ 2,990 บาทนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของคอร์ดิจิตอลนะครับ มาเรนี่ 20P นะครับตัวนี้ 20P อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับส่วนตัว d e v e l e x 260นะครับของ DBX นะครับจะอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับสนใจตัวไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับปลั๊กติด rack ขนาด 1U นะครับ 2,600 บาทนะครับผมแวะเข้ามาเลือกชมได้ Effect นะครับ EQ นะครับ EQ ก็มีพอมีให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับส่วนตัว DBX นะครับตัวนี้ 2231นะครับอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับตัวนี้ก็สไลด์หนึบๆนะครับใช้งานปกตินะครับ Modify นะครับ Modify มีหน้าดำแล้วก็หน้าเขียวนะครับ เป็นตัว2 1231นะครับ 1231S จะเป็นหน้าเขียวหน้าขาวนะครับขออภัยหน้าขาวนะครับส่วนตัวหน้าดำจะเป็น1231เฉยๆนะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับคอมเพรสเซอร์ก็มีเยอะนะครับสำหรับคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ตัวมหาจักรนะครับ ตัวที่ผมรีวิวไปเมื่อวานนะครับตัวนี้ตัวมหาจักรครับคอมเพรสเซอร์นะครับลอง DBX แท้นะครับ ตัวนี้ดูครับ เป็นตัว T นะครับ จากแท้นะครับ 166XL นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับ มีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะหยิบยกมารีวิวมานำเสนอให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องทาง YouTube ช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ